เย้ โวยวายโดยไม่มีเหตุผลอีกแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมครับ
อืม
พี่พัชนีนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ ดาราติดกันตร่ม ดารามากันตรึม แต่ ทราบไหมแม่ครับว่า หลายๆท่านก็ออกไม่ได้ ทำไมหรือเปล่าครับทำไมถึงออกไม่ได้ เพราะว่า จะมาออกคลิปนี้นะครับดาราคนนั้นต้องมันเป็นจังหวะที่มันระเบิดตู้มกำลังรุ่งโรจน์นะฮะ ดาราคนไหนที่มาหาพี่พัชนีแล้วทายว่าช่วงนี้กำลังแย่ใช่ไหมฮะก็จะไม่ออก นะฮะเพราะว่ามันจะพินเกี่ยวกับชื่อเสียงของเขานะฮะ และวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมา สุดยอดเลยครับ ศิลปินคนโปรดของผมเลยวันนี้นะฮะชอบมากเสียงโอ้โห
งามจนต้องชม เกินจะคมให้ใจไม่หวั่นไหว โอ้เจ้าดอกไม้หอมจนเกินห้ามใจไม่ให้ดม
หล่อด้วยนะ
หล่อด้วยนะฮะกรี๊ดเลยนะฮะ
ยังหล่ออ่ะยังหล่อ
คนนี้นะครับเคยดังมากๆมาแล้วในหนึ่งยุค แต่ก็เงียบเงียบไปนะฮะก็จะมีกระแสบางๆอยู่บ้างนะฮะ แต่ครับเขามาดูลายมือกับพี่พัชนีแล้ว ทราบไหมครับว่า พี่พัชนีได้โอ้โหถึงขั้นทายว่าชีวิตเขาจะ พลิก พลิกจริงไหมครับ
พลิกค่ะ
พลิกเลยนะฮะพลิกขึ้นหรือพลิกลงครับ
พลิกลงไม่มีอ่ะ
พลิกลงเราจะไม่ออกให้นะฮะ ท่านนี้ก็คือ คุณสุเมธนะ
อืม
ฮะสุเมธองค์อาจนี่นะฮะ ซึ่งก็เคยแบบแต่ก่อนนี้เขาจะเป็นคู่ดูโอนะ
อืม
กับปังสุเมธ and the ปังนะฮะ
อ๋อโอเค
นะครับ ส่วนปังเขาก็เดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างที่จะไปประกอบธุรกิจนะฮะ
อืม
ส่วนคุณสุเมธนี่เขาก็เรียกว่าแหมมุ่งมั่นกับวิถีของตัวเองนะฮะวิถีของเป็นศิลปินนะฮะ
อ่า ค่ะ
แต่จะกลับมาดังแบบไหนดังยังไงดังเพราะอะไรแต่พี่นี่นะฮะขอนี่ฮะนี่ลายมือที่แท้จริงซึ่งได้รับการอนุญาต
นะคะก็เขาต้องเซ็นอนุญาตก่อนนะคะถึงจะมาออกรายการได้
ครับครับ ฮะ
นะคะคุณสุเมธก็ได้เซ็นไว้ให้แล้ว
ครับ
นะคะ ทีนี้นะคะจะบอกท่านผู้ชมว่า
ครับ ครับ
คนเราในโลกนี้นะคะเมื่ออายุ
ครับ
เลย52ไปแล้ว
ครับ
ใครเคยร่ำรวยในช่วงอายุประมาณ 27 เป็นต้นไป
อ๋อ 52 27
มันจะกลับมากินอีกรอบหนึ่งนะมนุษย์จะมี2รอบก็หมายถึงว่าเมื่ออายุ52ไปแล้วเนี่ยอายุ52เนี่ยจะมาลงประมาณอายุ27
อืม
28แล้วก็ความหนาความบางหรือความยาวของมือจะลงอยู่ประมาณนั้นน่ะนะผิดพลาดก็ปี2ปีใครเคยร่ำรวย
อ่า อ๋อ มัน ในช่วง27ขึ้น
นี่ประมาณ27ประมาณ 52 นี่จะมาลงอยู่ที่แถว
27 28 อ๋อ
27ประมาณนั้นนะ
อืม
มันอาจจะผิดพลาดปี2 ปีในสเกลเท่านั้นแต่ลงประมาณนี้ฉะนั้นใครที่เคยร่ำรวยจะกลับมารวยอีกรอบใครที่เคยแย่จะกลับมาแย่อีกรอบหนึ่งฉะนั้นถ้าคนที่แย่มาหาพี่พี่ก็จะวางแผนเอ๊ะตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาใครที่เคยดังก็จะกลับมาดังอีกแต่ส่วนมากที่มาดูตอนอายุ
อ๋อ ฮะ ฮะ อ๋อ ครับ
27นะคะถึงประมาณ40เนี่ย
อืมอืม
นะคะ บางคนเนี่ยไปเป็นลูกจ้างให้เขาไปเป็นเซลล์เป็น marketing ให้เขา
อ๋อ
ทำให้บริษัทรวยแล้วรวยอีกแต่ตัวเองก็รวยคอมมิชชั่น
อ่า ครับเออ
นะคะก็ได้เดือนนึงก็แสนสองแสนแต่พอกลับมาทำเองเราสามารถทำเป็นร้อยล้านได้
เออ อื
มันสามารถวางแผนและพลิกสถานการณ์ได้
ม อื
นะคะเหมือนอย่างคุณสุเมธเนี่ยนะคะมาดูนะคะ
ม อืม
นะคะ
น่าสนใจมากครับ
นะคะ
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่นะฮะ
50 กว่า
50กว่าแล้วใช่ไหมฮะ
จะรอ
ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
กลับมาแน่นอน
จาก 52โอ้โห อืม
จะกลับมาตรงกับเขาอายุประมาณ32
อ๋อ
ช่วงนี้ตอนนี้จุดอายุอยู่ตรงนี้ละ
ครับตอนนี้ฮะเอ้า
ดูเห็นไหมฮะ
อ๋อ
อย่างนี้เขาเรียกว่า3ตัวเรียง
โอ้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 โห
นะคะ
สามตัวเรียง
3ตัวเรียงก็หมายเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
มันคืออะไรครับเลขใบหวยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เสา
เสา
เนินเสาเกิด
นี่
คุณสุเมธดูอยู่เปล่าคะ
เดี๋ยวต้องดูผมคลิปนี้ต้องส่งไปเลยคลิปนี้นะฮะต้องบอก
เห็นไหม
นี่นะฮะ
เนินเสา วิ่งมาปุ๊บ
นั่น
ตัวนี้เกิด victory
โอ้
วิธีการดูนะคะ
ครับ
เราจะเอาไม้บรรทัดเนี่ยทาบลงไปในจุดอายุ เห็นไหมคะ
อื
มันจะอยู่แนวนี้คุณเก่งเห็นอะไรไหม
ม ตัววี
อันนี้เนินเสาเกิด victory
ครับ ครับ
เนินอาทิตย์เกิด victory เนินฐานะเกิด victory
แล้วฐานะเปลี่ยนด้วย
เขาเรียกว่าเห็นไหมคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่า3ตัวเรียงในช่วงอายุ30กว่า
สามตัว
ประมาณ 32 33อะไรประมาณนี้เห็นไหมคะมันกำลังจะกลับมาอีกรอบนึง
เรียง
บวกตรงนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใกล้แล้วใช่ไหมฮะใกล้แล้วใช่ไหม
นะคะเนี่ยกำลังจะกลับมาอีกรอบนึงนะคะกำลังจะกลับมาดังอีกรอบนึง
ถ้าเทียบกับตรงนี้ตอนนี้พี่พัชนีก็แทบจะบอกได้เลยว่าคุณสุเมธนี่ อีกสักกี่เดือนฮะกี่เดือนหรือกี่ปีฮะ
ก็ไม่นานนะคะอีกไม่นานนี้เองเร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้ด้วยใช่ไหมเอาแล้วเว้ย
ค่ะค่ะ
เขาเตรียมเพลงออกหรือยังเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้มันต่ำลงมานิดมันจะกินตัวนี้ขึ้นไปกินตัวนี้
มันจะระเบิดแบบพลิกเลยใช่ไหมอยู่เฉยก็
ก็ฐานะเปลี่ยนอ่ะ
กระชาก กระชากแบบขึ้นมาเลยนะฮะ
ค่ะมัน3ตัวเรียง นะคะเนี่ยนะคะกลับมา
ผมว่าแกได้อะผมว่าแกได้คือหนึ่งแกมีกึ๋น สอง character แกแหมมัน character แกโดน
เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ย
เออ
เห็นไหมคะเนี่ย
ฮะ เออ ผมว่าแกได้ผมว่าแกได้
เนี่ย
ฮะ
พี่บอกว่าคุณจะได้แล้วคุณเห็นไหมเส้นเสาพี่แล้วคุณจะได้เงินแล้วคุณจะอยู่ไม่ติดที่คุณจะต้องโชว์ตัวบ่อย
อืม ครับ อ๋อมันมีบอก
เพราะเส้นเสาเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง
เส้นเสาย้าย
มารับตัวนี้
อ๋อ อืม ตัวบีทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะมันมารับกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เส้นนี้คืออะไร
นะฮะเส้นไหนฮะ
เส้นนี้
เส้นนี้มันคู่ครองเนี่ยเหรอฮะ
เสน่ห์แรงเอาแค่นี้พอ
อ๋อเส้นเอาฮะฮะ
ก็สาวๆติดคอเอาแค่นี้ก่อน
ฮะมีเส้นสาวๆติดต่อด้วยเหรอ
สาวๆติดเอ้ยอย่าเพิ่งไปพูด
แฟนคลับเส้นแฟนคลับแล้วกันแฟนคลับเยอะแยะ
แฟนคลับเส้นแฟนคลับเส้นแฟนคลับ
มันจะเหมือนกับว่ามีแฟนคลับเข้ามาแบบโอ้โห
มีแฟนคลับเข้ามาเยอะ
อุลุงตุงนาง
โอเค
เป็น
นะคะ
<laughs> นะฮะ นะฮะโอ้
นะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ก็คือพินิจพิจารณาแล้วว่า ปีหน้านี่เป็นปีรุ่งโรจน์เลยว่างั้นได้ไหม
เพราะ แกก็มีเสียงพี่เวลาพี่ทำนายเนี่ยก็มีเทปบันทึกเสียงอยู่แล้ว
เออครับครับครับ อืม
ค่ะ
อืม ไม่ใช่เล่นนะไม่ใช่เล่นนะ
คือตรงนี้นะคะเราก็ใครจะดังไม่ดังเราต้องพูดไปตามความจริง
ครับ ครับ
หรือสมมุติว่าถ้ามาเนี่ยเขายังไม่มีปัญหาเขายังมีปัญหาแต่เขาจะดังพี่ก็บอกให้อดทนก่อน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวอีกปีหน้า2 ปีหน้าจะดังเราก็จะวางแผนไว้ให้
อืม
บางคนไม่ได้ต้องเอาเดี๋ยวนี้ถ้าจะเอาตอนนี้ไม่ได้
มันมีจังหวะเวลาของมันนะฮะ
พี่ไม่สามารถเนรมิตให้ได้นะคะพี่เป็นผู้อ่านให้คุณรู้ตัวล่วงหน้าเท่านั้น
นะครับ นี่ครับ ส่วนอย่างเช่น ส่วนนี้ก็เป็นเพราะว่าที่ออกคลิปของคุณสุเมธนี่เพราะว่าหนึ่งก็เป็นศิลปินในดวงใจคนหนึ่งแล้วก็
ค่ะ เพลงอะไรเพลงพลานอะไรนะพี่ชอบมากอ่ะ
โอ้ ผ่านล่าเนื้อใช่ไหมแมว ผ่านล่อเนื้อผมก็จำชื่อฟังเพลงผิดนะฮะชอบมากเพลงนี้นะฮะ
ค่ะ
โอเคเราก็ขอเชียร์คุณสุเมธนะฮะให้กลับมารุ่งเรืองแล้วก็คำทำนายมาดูที่ว่าปีหน้าคำทำนายของพี่พัชนีจะสามารถที่จะแบบถูกหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
แล้วมัน ไอ้นี่นะพวกเดี๋ยวนี้ยุคนี้นะพูดอะไรไปนะฮะมันบันทึกไว้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูกันนะครับ
คลิปนี้ก็
ครับ
เวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวชมคลิป
ครับ
ใหม่ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ